เดี๋ยวตอนนี้ต้องบอกพี่เตยก่อนเนาะ
อืม
แอมตัวนี้คือแอมตัวที่คุมด้านนอกทั้งหมดนะครับ
อืม
คือตอนที่เราเปิดก่อนที่เราจะปิดเราก็หมุนลงสุดนะครับ ห้ามปิดเลยเดี๋ยวลำโพงจะขาดนะครับ ก็ปิดสวิตช์เหมือนกันตัวนี้นะครับ เหมือนกันปิดสวิตช์ แล้วก็ปิดสวิตช์นะครับ พอเสร็จแล้วก็ปิดอันนี้ได้เลย เพราะว่าสำคัญคือต้องปิดแอมก่อนนะครับ
อืม
เดี๋ยวมาไล่ดูตอนเปิดนะครับ ตอนเปิดเหมือนเดิมครับ ก็ ตัวนี้คือตัวแรกเช็คก่อนว่า สวิตช์อยู่ที่ตำแหน่ง off หรือเปล่านะครับ เหมือนกันอยู่ที่ตำแหน่ง off หรือเปล่า ถ้า off แล้วก็คือเราเปิดสวิตช์ตัวเบรกเกอร์ไฟได้เลยรีเลย์ได้เลย มันก็จะค่อยๆติดนะครับ เริ่มแรกคือเปิดแอมก่อนครับ เปิดแอมเสร็จ เปิดแอมเสร็จนะครับ ส่วนตัวนี้คือนะครับ ตัวนี้คือแฟลชไดรฟ์เบื้องต้น ผมใช้ไอตัวน้ำยาไล่ฝุ่น ที่อยู่ตามสไลด์ครับ ฉีดให้หมดแล้วนะครับ ก็ดีขึ้นน่าจะใช้ได้ระยะหนึ่งนะครับ
อืม
ทีนี้นะครับพอแฟลชไดรฟ์มันเริ่มอ่านแล้วเราก็อันนี้ห้ามกดอะไรนะครับ เพราะผมตั้งให้แล้วนะครับ
อืม
อันนี้คือกดลงกดลง อันนี้ก็กดลงกดลงนะครับ คือเบิ้ลกรุ๊ปเหมือนกันนะครับ ลองดูครับ แล้วก็ค่อยๆเปิด volume นะครับ ตัวนี้คือโซนด้านนอกนะครับ โซนด้านนอกนะครับผม แต่ยังไม่อ่านเลยนะครับ โซนด้านนอก มาแล้ว นะครับ อันนี้คือ ด้านนอกทั้งหมด ส่วน cross ตัวนี้นะครับ จะคุมด้านนอกนะครับ คืออันนี้คือ Input คือตั้งไว้ที่0นะครับ ส่วนตัวนี้ปิดลง ตัวนี้ก็ที่140ส่วนตัวนี้นะครับคือ สัญญาณ เบาเบาดัง เราสามารถเบาดังตรงนี้ได้เหมือนกัน ส่วน volume คือ volume นี้เราหมุนให้สุดเลยนะครับ
อืม
เรามาปรับด้านนอกคือปรับตรงนี้เบาดังนะครับ ตรงนี้
อืม
ฝั่งนี้คือคุมด้านในนะครับ
อืม
ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้ อันแรกคือกลางแหลม กลางแหลมด้านในนะครับ สมมุติว่า เราเปิดสูตรแบบนี้นะครับ มันดังไป <laughs> มันดังไปคือให้เรามาคุมตรงนี้ได้เหมือนกัน อันนี้คุมด้านนอก
อืม
อันนี้คุมด้านในนะครับ
โอเค
ก็ประมาณนี้ ทีนี้ฝั่งนี้คือเบสนะครับ นี่ครับ เบสคือตัวนี้ อันนี้กลางแหลม อันนี้เบสนะครับ
อืม
สมมุติว่าเบสมันดังไปรบกวนลูกค้าก็หมุนตรงนี้ได้ คืออันนี้คือไม่ต้องยุ่งกับมัน คือเปิดสุดเปิดสุดนะครับ
อืม
เราก็ปรับตามความเหมาะสม สมมติลูกค้ามาอยากร้องคาราโอเกะแล้วก็เพิ่มเบสให้เขาก็ได้ กลางแหลมก็เพิ่มได้นะครับให้มัน balance สมมุติว่า ข้างนอกไม่อยากให้มันรบกวน พี่เตอหมุนอันนี้สุดนะครับ หมุนสุดเลย แล้วก็นะครับปิดสวิตช์เหลือเฉพาะด้านใน
เออ อ๋อ
สมมุติว่าวันดีคืนดีพี่เตออยากเปิดเฉพาะด้านนอกนะครับ ปิดด้านใน ผมแยกให้เลย แต่ตัวนี้ยังต้องทำงานเหมือนเดิมคือ cross นะครับ
อืม
พี่เต๋อก็เปิดขึ้นเลยนะครับ
อ๋อนี่ก็คือด้านนอก
ใช่ครับ คือผมแยกโซนด้านในคือไม่มีอะไร
อ๋อโอเค
ครับผม ตัวนี้คือปกติส่วนไมค์เดี๋ยวผมลองไมค์ให้ครับ ไมค์ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ช่องหนึ่งเหมือนเดิม นะครับ เช็คทดสอบ 1 2 3 4 5 นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 อันนี้คือด้านนอกอย่างเดียวนะครับ แล้วทีนี้ลองเปิดด้านในดูนะครับเผื่อเราอยากร้องคาราโอเกะเปิดสุดเลยนะครับ เอาลง สวัสดีครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 5 ทดสอบ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 สวัสดีครับ 1 2 3 4 Hello 2 2 2 2 Hello 1 G A A A Hello 2 2 Hey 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 สมมุติว่าข้างนอกไม่อยากให้รบกวนคืออยากปิดห้องร้องคาราโอเกะก็เปิดเฉพาะด้านในครับเราก็ปิดแอมป์
อืม
ปิดแอมป์